I'm just calling to say I. To say.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในรายการไอ้ล้ำไอ้น้องหลามคุงกันเดอร์ ภาษาอีสานได้ไงโอเควันนี้กลับมาอยู่ใน Minecraft กันนะครับมากับเอ่อคนด้านหลังครับผมนั่นก็คือใครครับใครครับแนะนำตัวหน่อย
เอ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สวัสดี เอาผมผมชื่ออาร์ตครับ
อ่ะวันนี้เราอยู่ใน map อะไรครับคุณอัด
วันนี้เราอยู่ใน map Toilet Survival
เจโดเป็นคล้ายๆ map Skyblock นะครับส่วนถ้าจะถามว่า
ทุกอย่าง
อี พี อื่นๆที่เราไม่ได้แนะนำตัวหรือแนะนำเสนอก็เพราะตรงๆเลยขี้เกียจแต่ต่อแค่นั้นจบยินดีเว้ยอ่าโอเค
ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเราเลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้สมุด enchant ต้นฉบับ
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงมาดูตรงนี้ดิจะลงไปยังไงเนี่ยโอ้โห
ไหน
ต้องขุดไปข้างล่าง
แป๊บนึง เอาของกันของฟรี
ต้องขุดไปข้างล่าง
ตัดต้นไม้ก่อนดิ
แม่งมีทุกห้องน้ำเลยวะ
เราเราจะเอาทรัพยากรทั้งหมด
เฮ้ยเราสร้างบ้านตรงนี้เราต้องอยู่ข้างบนด้วยเพราะข้างบนมันรู้สึกวิวมันดีมาก
ใช่เลย
ใช่เราค่อยย้ายไปที่อื่น
เอ้ยกูคิดว่าข้างล่างมันกว้างกว่านะเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ
ข้างล่างเหรอ
ม้าเหรอ
ม้า
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างได้อยู่นะกูว่า
ลงได้เราต้องเราแต่เราต้องขุดลงไปอะดิ
เฮ้ยแล้วมันขุดไอ้นี่ได้ป่าวะ เออขุดลงไปว่ะ
แป๊บนึงขอดูก่อน
เฮ้ยมันลงมันลงได้เลยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีแบบถาวันถาวันมึงเห็นปะเนี่ยเราลงจากต้นไม้แล้วเราก็ลงจากเถาวัลย์นะ
บ้า อุ๊ย อ่ะฮะ แล้วเราก็
เอาทรัพยากรเออ
ขโมยทรัพยากรข้างบนนี้ก่อน
ใช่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 แล้วก็เปลี่ยนที่มีอะไรเอาหมดนะรางรถไฟหรืออะไรก็ไม่รู้เอามาให้หมด
โอ้โหเอาไปหมดเลยไม่แต่ตรงนี้มีแผนที่นะมันมันน่าจะดีกว่านะข้างบนทำเลอะ
เออ หรือจะเอาเป็นจุดเป็นจุดอะข้างบนเอาไว้ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้แล้วก็จุดอื่นไปทำอย่างอื่นเอาปะล่ะ
ข้างบนเหรอข้างบนเดี๋ยวเราค่อยเอามาทำฟาร์มแล้วกัน
เฮ้ยแต่ข้างล่างข้างล่างมันก็มีต้นไม้เหมือนกันนะ
ข้างบนเราค่อยทำฟาร์มเดี๋ยวา
เออตอนปล่อยไหม
ตอนนี้เราขุดไปลงไปข้างล่างก่อน แล้วค่อยต่อขึ้นมาข้างบน
โอเค very good
จุดแรกเราจะไปไหนดีวะเนี่ยโอ้โหมันมันมีเยอะเหลือเกิน ตรงโน้นก็จะเป็นอะไรดำๆก็ไม่รู้อะ ก็ รถถังบินได้
What the fuck รถถัง
อะไรคือ เออรถถังบินได้
นั่นดิ
วิ่งงงเลย เฮ้ย
เบสิก
เฮ้ยเฮ้ยมีอาหารมีอาหาร อาหารงั้นเหรอ ไอ้ดอกบลูเบอร์รี่ ของดีของดี
โอ้
ขุดของขุดไม้ไปให้หมดเลย แล้วก็รอให้ไม้มันอันนั้นมาก่อน
ได้หมด อาจจะมันกระตุกบางช่วงนะ บอกก่อน เครื่องกูกาก
ชึบ
กูบอกท่านผู้ชมหรือบอกมึงวะเนี่ย เข้าไปสำเนียงเหมือนบอกมึงไงไม่รู้
บ้า
ชินนะชิน อินดี้ ตื้อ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 ้
โอ เฮีย
ไป redstone
เจ้าของแมปคงภูมิใจนะเขาเจ้าของแมปคงภูมิใจน่าดูอะแบบไอ้เฮียกูให้มึงมาสร้างข้างบนแต่มึงจะไปสร้างข้างล่างอย่างเนี้ยนะ
อ๋อโอเคบอกไปดิเฮียพวกกูชีวิตพวกกูพวกกูเลือกได้ my way เส้นทางพวกกู
เส้นทางเส้นทางตรง
ตรงดิ่งบางบางทีก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
เฮียทางตรงเป็นไงอะ
ตายดีเฮีย
เวลาเล่นเวลาเล่นแมปผีทางตรงนี่โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงทางลง
เอ้า
นี่ไงฟิตทางลง
What the fuck มีทางลงแอบ ไปขโมยทรัพยากรดิต่อขโมยบด
เฮ้ย
ยิ่งกว่าโจรนะพวกกูอะ
เออ อ๋อตรงนี้จะมีเถาวัลย์อ๋อมีบันไดอีกนี่หว่ามีเถาวัลย์แล้วมีบันไดอีก พยายามสังเกตนะ โอ้โห ซอมบี้เยอะจังอ๋อไม่ใช่ฟิตมันไม่ใช่ทางลง
อ๋อคืออะไรถ้ำเหรอ
มันเหมือนกับ มันเหมือนกับถ้ำว่ะ
อ๋อก็เป็นเหมืองดิ
โอ้โห มันก็คือทางลงด้วยแหละแต่ซอมบี้เยอะว่ะ
ตีเลย
กูลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะ
ให้กูลงไปถ้ำมั่งดีกว่า
อุ้ยสวยว่ะเฮีย กูมาอยู่ตรงที่เขาขี้กันแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ย อุ้ยเฮียเจ็บ
ไอ้เหี้ย และทางแม่งอันตรายด้วยนะ
โอ้โห ตกลงมาแล้วเนี่ย เฮ้ยแล้วจะข้ามไปไงอ่ะ โอ้ตกโอ้สร้างบันไดก็สร้างไม่ตรงเลย
เฮ้ยมีหินย้อยด้วย
ใช่ไงมันจะมืดแล้วนะ เราได้คำเดียวว่า
เออ
โอ้ฟิต
ควานหินก่อน
มีกล่องมีกล่องมีกล่อง ทำที่ขุดมาไหมเนี่ย
ทำมาดิ ระดับกูแล้ว
โอเค ตายหาไปหนึ่ง ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่มีบันไดแล้วก็มีคลี่ ครกขี้ ฟิตฟิตมาฆ่าซอมบี้ดิ มืดว่ะ
แล้วดิ ขุดพวกแร่อยู่
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อข้างบน มันมืดแล้วด้วย ว้า ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเล เอ้ย โอเช ขึ้นไม่ได้ เสียงอะไรวะชุกชัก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  ข้างล่าง
หินย้อยหินย้อย
เราต้องหินย้อยค่อยก็ได้เราลงไปดูข้างล่างก่อนว่ามีอะไร
เฮ้ยมีนี่ด้วย ผมก็โลคิไอ้สเกเลตัน
เอ้ยมีวัวอยู่ตรงนี้นะ
ใส่โลดเท
เจ๊เอ๋ อุ้ย
โอ้ยเนี่ย นี่อ่ะ
อุ้ยแมงมุม
ลงจง
แมงมุมแมงมุม ใครก็ได้ช่วยด้วย เปียตายอ้ายฟิตมึงมีมึงมีมีดอ่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างกูขึ้นไปข้างบนก่อน
คือมาก่อนดิจะลง
ไป คนเยอะเลย นี่มันโหมดอะไรครับนี่
ขอทรัพยากรให้หมดก่อน ไม่ทัน
เออไม่ได้เอาอันนั้นมาด้วยว่ะ
อะไร
โต๊ะครับ
กูมีเอาเปล่า ตัดไม้มากูดิ
ไม่ไม่ครับมาแล้วครับมาแล้ว เออ
เอาให้หมดเอาให้หมด มันมีอะไรกูเอาหมด ยิ่งกว่าโจรอีกกูบอกก่อน เจอป้ายโจป้ายโจกูขโมยกูว่า
เอ๊ะ
เฮ้ยคริสตัลไอ้สีม่วงนี่นะวะ ถ้ามึงถ้ามึงมี
ใช่ ของอะไรเอ้ยไอตรงนี้มีของซ่อนโอ้โห ไอ้ตรงนี้มีของซ่อนเฉยเลย เออ เฮ้ย
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ฟิต ฟิตไปดูฟิตไปดูข้างซ้ายดิมันมีอะไรมันมีอะไรไหมอะมีอะไรเปิดปะ
ของกูกระตุกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
อะไรวะทำไมมันมีแบบนี้หรือวะ มีอะไรบ้างในหีบอ่ะ
มีแต่เนื้อซอมบี้แล้วก็ แยงแมงมุม
เดี๋ยวเรียกของซ่อนเลยดีกว่าเรียก ของหลอกไอ้เหี้ย่
ใช แสดงว่าแถวนี้มันจะมีของซ่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค
เก็บไว้เก็บไว้
นี่
เฮ้ยอันนี้ดีนะเว้ย เนี่ย
เอาเก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยเอา อัดเฮลมีกูจะตกกูจะตกอัด
อะไร ตก อะไร
เหี้ยเอ๊ะ
ตกอะไรวะ
ไม่รู้ข้างล่างมันมีเนี่ยบล็อกนรกอ่ะที่มันติดไฟอ่ะโอ้ กูกำลังไหลลง
ขึ้นมาดิ
อ่าแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยกูก็ตก
เร็วเร็วกู เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขึ้นไม่ได้เหรอ
เอาเกมมีลาวาอีก
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยของกู เฮ้
งาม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 
เหี้ย
มาเอาของมาเอาของลงมา
มันมีกับดักด้วยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูรอที่เดิม
สัตว์เลยเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอออ่ะลำบากได้สัตว์
เฮ้ยกู